มาค่ะมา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 ชุมนุมสายเปรี้ยวนะคะ ชุมนุมสายเปรี้ยว เฮ้ยเห็นแล้วแค่เห็นน้ำลายไหลแล้วค่ะน้ำลายไหลแล้ว อันนี้ยังไม่ครบนะคะ อันนี้ยังไม่ครบ มาดูซิอันไหนจะเปรี้ยวสุดจะเปรี้ยวสุด โอ้ยแค่เบิ่งกับน้ำลายไหล น้ำลายไหล น้ำลายไหลบอ อยากกินเด้ จิ้มแล้วจิ้มแล้วไม่รอแล้วไม่รอแล้ว มาค่ะมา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 ทุกคนมาเด้อมาเด้อ น้ำลายไหลจ้า สวัสดีค่ะ คุณป้าสายเปรี้ยวพาเที่ยวพากิน คุณป้าสายเปรี้ยวใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาจัดค่ะจัด เป็นไงคะ ครบไหมครบไหมไม่ครบค่ะ ไม่ครบไม่ครบ ยังไม่สะใจเท่าไหร่มามามา โอ้โห เห็นแล้วน้ำลายไหลเลยใช่ไหมคะ มามามา เป็นไง ยังไม่ครบยังไม่ครบ มากินกันกินกัน กินกันค่ะกินกัน มามา นี่ น้ำจิ้มเราก็จะเป็น เอาแจ่วบองไปใส่น้ำตาลใส่ไอ้นั่นเฉยๆค่ะ ยังไม่ได้ไอ้นั่นเท่าไหร่ ชิมอะไรก่อน เอามะขามเปรี้ยวสุดใช่ไหมคะ มะขามมันเปรี้ยวสุด มะขามเปรี้ยวสุด จิ้มมะขามก่อน อื่นๆมันก็จะน้องๆไปทีเนี้ย มะขามมะขาม ผม ผู้หญิง โอ้โหชุดใจ มะขามน้อย อร่อยจริงๆ เปรี้ยวได้สะใจ เดี๋ยวไปลองอย่างอื่นมั่ง เป็นมะม่วง เป็นมะม่วง ตอนนี้เป็นมะม่วง จิ้มแจ่วของเรานะคะ จิ้มแจ่วของเรามามา มะขามนะมันเปรี้ยวสุดแล้ว พอกินมะม่วงมันก็จะ drop ลงมาหน่อยนะคะมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ ลูกอะไรเนี่ย มาต่อนี้เลย อันนี้ยิ่งไม่มีความเปรี้ยวแล้วค่ะ ไม่ต้องจิ้ม ไม่ต้องจิ้มไม่ต้องจิ้ม เขาใช้มือนะคะ มะยมค่ะ แล้วก็นี่เลย องุ่น องุ่นดอง ไม่เปรี้ยวค่ะ ต่อไปก็เป็นมะม่วง มะม่วงดอง กินของเปรี้ยวก่อน คือมะขามมันเปรี้ยวสุดแล้ว พอมากินมะม่วงมันเลยไม่เปรี้ยว นะคะ น้ำลายไหลกันไหม น้ำลายไหลกันไหม แล้วก็จะมานี่เลย กระท้อน กระท้อนก็ไม่เปรี้ยว สำหรับคุณป้านะ เปรี้ยวนิดหน่อย เขาบอกไม่ให้กินเม็ดค่ะ อันตรายมันจะไปทิ่มไส้ทิ่มปอดเรา ไม่ควรจะกินเม็ดนะคะ เพราะมันย่อยไม่ได้ คุณน่ะ อยากน้ำบออยากน้ำบอมามามา ไม่ต้องจิ้มก็ได้ อร่อยมากค่ะ
บอกน้องอย่าทำ
สุขสันต์วันเสาร์น้อย <laughs> วันนี้เป็นศุกร์นะคะ ถ้ากินเปรี้ยวๆก็จะเปรี้ยวหน่อยค่ะ น้ำจิ้มหน่อย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ ที่ติดตามคุณป้าสายเปรี้ยวพาเที่ยวพากิน คุณป้าก็จะสายเปรี้ยวจริงนะคะเปรี้ยว ก็ชอบของเปรี้ยวค่ะ ก็เลยเป็นที่มาของคุณป้าสายเปรี้ยวพาเที่ยวพากิน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณที่กดเข้ามาดูนะคะขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ